สวัสดีครับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับตอนนี้ก็ นี่ครับตั๋วรถไฟนะฮะผมจะนั่งรถสาย มารีวิวนะครับรถสายธนบุรีหลังสวนนะครับเป็นรถไฟฟรีนะฮะชั้น3นะฮะ ก็ รถขบวน255นะครับเป็นขบวนรถบริการสังคมเป็นรถไฟฟรีนะครับ ก็ไม่คิดตังค์นะ ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงร้านกาแฟหน้าสถานี ธนบุรีนะครับหน้าสถานีธนบุรีนะฮะ ตอนนี้ขบวนรถชานเมืองก็กำลังออกนะครับเป็นดีเซลรางออกไป ตอนเช้าครับตอนนี้6 โมงกว่านะฮะ ผมมารอรถนะครับ7:30 สายนี้ก็นั่งกันทรหดหน่อยนะครับ7:30แล้วก็จะถึงที่ หลังสวนเนี่ย6:15 นถ้าไม่มีการ คาดเคลื่อนล่าช้านะครับ นั่งทานกาแฟอยู่ตรงนี้ครับ ร้านหน้าสถานีเลยฮะ
การที่ข้ามไปมาระหว่างรางที่หนึ่งโปรดระมัดระวังด้วยนะครับโปรดระมัดระวังด้วย อีกสักครู่จะมีขบวนรถดีเซลชานเมือง 919 ธนบุรีศาลายาลงเทียบเวลาที่1สิ่งของสัมภาระที่วางชิดขอบชานชาลาให้นำพ้นขอบเส้นขาวขอบคุณครับ
ครับก็ขึ้นรถมาแล้วนะครับรถจะไปหลังสวนนะฮะสายใต้ธนบุรีหลังสวนนะครับ เส้นนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เดินทางนะครับเพราะว่า เป็นรถชั้น3แล้วก็ท้องถิ่นหยุดทุกป้ายครับหยุดทุกป้ายนะฮะ ขึ้นขบวนรถไฟฟรีเนี่ยต้องมีความอดทนมากนะครับ เพราะว่าหยุดทุกป้ายนะครับไม่ได้ว่าสบายๆนะฮะ <laughs> ต้องมีความอดทนจริงๆฮะ นี่ก็มีฝรั่งเขามารอรถหลังจากนี้จะเป็นรถไปเมืองกาญนะฮะ สถานีธนบุรีก็อยู่ ก่อนถึงศิริราชหน่อยนึงฮะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ ไปหลังสวนจังหวัดชุมพรครับผม
Attention please, coming train at platform 1. This train number 7 from Thonburi Station to Kanchanaburi Station. Thank you.
เมื่อกี้เป็นประกาศภาษาอังกฤษนะครับ แต่ประกาศภาษาไทยก่อนหน้านี้บอกว่า จะปรับนะครับที่ทางสถานีจะปรับให้ขบวนรถนะครับไปหลังสวนไปน้ำตกนะครับ ก็คือรถไปเมืองกาญนะฮะออกก่อน ซึ่งตรงจริงตามกำหนดแล้วจะเป็น 7:50 นะฮะออกก่อน รถที่ไปหลังสวน ซึ่งตามกำหนดเดิมเนี่ยรถไปหลังสวนเนี่ยจะออก 7:30 ครับ ครับก็คงมีการสับด้วยสาเหตุ บางอย่างนะครับ ก็เดี๋ยว รถที่ไปน้ำตกเขาจะมาจอดชานชาลาที่1นะฮะแล้วก็จะออกเดินทางก่อนหลังสวนนะครับ ก็คงเลทนะครับปลายทางที่ กำหนดไว้เดิมว่าถึงหลังสวน 6:15 นะฮะตอนเย็นนะครับก็คงจะต้องเดินช้าไปผมก็หวังว่า เดี๋ยวผมไปถึงแล้วก็คงจะพอหาโรงแรม ถูกๆแถวสถานีได้นะครับเพราะว่าจะเดินทางต่อไปทางสุราษฎร์ครับผม
ขณะนี้ได้กำหนดเวลาที่ทางสถานีกำหนดให้ขบวนรถ 255 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรี ไปทางสถานีหลังสวน ได้ออกจากสถานีธนบุรีค่ะ และเมื่อขบวนรถได้ออกจากสถานีธนบุรีไปแล้ว จะจอดป้ายหยุดรถจรัญสนิทวงศ์บางละมาดและสถานีชุมทางตลิ่งชัน จนสุดปลายทางสถานีหลังสวน ขอบคุณค่ะ
ก็ 8:09 นะครับก็รถออกช้ากว่ากำหนดไปประมาณ 39 นาทีฮะ
ครับในที่สุดขบวนรถ สายธนบุรีหลังสวนนะครับรถธรรมดารถชั้น3นะครับ ก็ได้ออกสถานีธนบุรีนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลัง มุ่งหน้าต่อไปก็จะผ่าน ตลาดนะครับเลียบตลาดออกไปแล้วก็ ไป ตัดเส้นจรัญสนิทวงศ์นะครับผ่านเส้นจรัญสนิทวงศ์แล้วก็ ทะลุออกไปทางนู่นนะครับตลิ่งชันผ่านตลิ่งชันผ่านอะไรออกไปด้านนู้นนะครับ ก็ เราจะได้เริ่มเดินทางสู่สายใต้
ครับรถกำลังออกจากสถานีธนบุรีครับ
นะครับ ด้วยรถไฟชั้น3ครับผม ครับส่วนช่วงนี้เนี่ยก็คือช่วงที่ตัดออกเนี่ยครับถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ
ก็ผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ
ตัดผ่านถนนจรัญนะครับ
ครับรถกำลังติดเลยครับ
เห็น ทางรถไฟฟ้าที่เขากำลังทำอยู่นะครับ หลายคนอาจจะเคยผ่านจรัญแต่ไม่เคย
ตรงนี้เป็นเส้นตัดใหม่ที่ทะลุออกไปทางราชพฤกษ์นะครับ
ผ่านออกเส้นรถไฟนี้แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนที่เลียบทางรถไฟไปออกราชพฤกษ์นะฮะ
ก็ มาประมาณได้สักไม่ถึงโลครับตอนนี้ป้ายแรกครับ
เราก็มุ่งหน้าออกทางนี้นะครับเข้าไปบรรจบกับสายใต้เส้นหลักนะฮะ
นี่ถนนจรัญสนิทวงศ์ครับ
รถไฟสายใต้เส้นหลักครับ
รถชั้น 3จะจอดหมดทุกป้ายทุกจุดจอดครับ
ตรงนี้เป็นที่หยุดรถไฟ จรัญสนิทวงศ์ครับผม ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็คือ
เป็นสถานีนครปฐมนะครับ
สถานีรถไฟนครปฐมนะครับ ถ้าใครลงตรงนี้เนี่ยเดินตัดทะลุออกไปนะครับ ผ่านคลองเนี่ยก็จะถึงองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะฮะ นี่ครับสถานีรถไฟนครปฐมครับ
ขณะนี้สัญญาณเปิดรถธรรมดาที่ 255 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนแล้วค่ะขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่บ้านรถราชวังสนามจันทร์สถานีโค้งเรือตามลำดับต่อไปค่ะ
ครับก็เป็นบรรยากาศผ่านแต่สถานีนะครับ อันนี้เป็นสถานีบ้านโป่งนะครับ แต่ว่าตัวสถานีที่ไม่เห็นเนี่ยเพราะว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมนั่งอยู่ฝั่งด้านซ้าย อันนี้ขึ้นอยู่ว่าสถานีบางสถานีเขาอยู่ฝั่งซ้าย บางสถานีอยู่ฝั่งขวา อันนี้ก็บ้านโป่งครับที่บ้านโป่ง ครับให้ชมเป็นบรรยากาศบางส่วนนะครับ ส่วนตัวคลิปเกี่ยวกับสถานีเนี่ยผมก็มีแยกเอาไว้ต่างหากนะครับ จะได้ไม่เยอะเกินไปนะครับ เส้นทางเยอะจริงๆอันนี้ ให้เห็นบรรยากาศการเดินทางของรถไฟชั้น 3 ครับผม ครับ พอผ่านช่วงเพชรบุรีก็มีต้นตาลนะครับบรรยากาศสองข้างทางก็จะเปลี่ยนไปนะครับที่เป็นดง ต้นตาลบนเส้นทาง ในจังหวัดเพชรบุรีครับเราก็มุ่งใต้ต่อกันไปเรื่อยๆครับ ครับในหลายช่วงก็ไม่มีอะไรนะครับมันจะมีต้นไม้ขึ้นเป็นดงแบบนี้นะครับก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับทีเนี่ยมันจะเป็นแบบดงๆอย่างเงี้ยครับรกๆหน่อย ครับถ้าตรงไหนเป็นทางโค้งนะครับ แล้วมองจากหน้าต่างรถไฟชั้น 3 นะครับ เราโผล่หน้าไปนิดเดียวอย่าโผล่ไปเยอะนะครับ เราจะเห็นรถไฟหัวโค้งเป็นขบวนครับผม
ยังพอมืดครับ หลังจากเดินทางมา 12 ชั่วโมงเต็มครับ ก็ ในสุดก็ถึงสถานีหลังสวนชุมพรนะฮะ มีรถรอสับเบรกอยู่ขบวน ก็ทรหดใช้ได้ครับ ตอนนี้อยากจะนอนมาก <laughs> เอาเป็นรถกันตังกรุงเทพนะฮะ รถนอนด้วยฮะอ๋อ ออกมาจาก ที่เมืองตรังตอนเย็นๆนะ
ที่นี่สถานีหลังสวนที่นี่สถานีหลังสวนขณะนี้ขบวนรถได้ถึงสถานี
ถึงหลังสวนแล้วครับ
ขบวนที่ในหลังสวนแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสวีสถานีชุมพรเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีหลังสวนที่นั่งของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และผม
สถานีหลังสวนครับ